สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มีมาแบ่งปันสิ่งดีๆ แล้วก็สิ่งใหม่นะคะ วันนี้มี เครื่องรางมาใหม่นะคะ ใหม่สดเลยเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรนะ การบูชาท้าวเวสสุวรรณถ้าใครอยากจะเริ่มต้นบูชาลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆนี้ดูก่อนก็ได้นะคะ มาค่ะมีจะมาให้ดู แผ่นแผ่นแผ่นนี่ เป็นแผ่นยัน นี่นะคะ แผ่นยัน แผ่นยันสีทอง เอาไปใส่หลังเคสโทรศัพท์ก็ได้จ้า หรือจะใส่กระเป๋าสตางค์พกใส่กระเป๋าสตางค์ก็ได้ เอาออกไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> นี่ เห็นไหมคะ นูนเลย เอาใส่กระเป๋าสตางค์หรือหลังเคสโทรศัพท์นะคะ เซตนี้บอกเลยว่าเหมาะสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณโณนะคะ เซตนี้นะคะ นี่ทุกคนเห็นใบแดงๆ เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากเสี่ยงโชค อยากได้เลข แต่ว่าฉันไม่รู้จะเอาเลขอะไรมีเอามาจัดเซตให้เนาะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูอันนี้ ว่าคืออะไรนะ หาเหรียญแป๊บหนึ่งค่ะ จะบอกว่ามีแค่100ชุดนะคะ เพิ่งได้มาแบบ สดๆร้อนๆเลยอะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าคืออะไรนะ นี่ ก่อนที่จะพกใส่โทรศัพท์หรือใส่กระเป๋าสตางค์ให้สวดคาถาก่อนนะคะ มาสวดไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะ ก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ เดี๋ยวมาดูบทสวดก่อนเนาะ สวดไปพร้อมกันมีสวดวันขั้นต่ำวันละ1จบ หรือถ้ามีสวดมนต์ยาวก็จะสวด9จบนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่บูชาปู่มาขอปู่อ่ะ คือได้ มันลื่นไหลขึ้น มันดีขึ้นดีขึ้นมากๆ เป็นคนที่กล้าพูดเลยว่าบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วชีวิตดีขึ้น อันนี้คือเห็นชัดเจนกับตัวเองรอบนี้คือบูชาปู่แค่60วัน คือสุดปังค่ะ เอามาแล้วมาท่องต่อเนาะ เริ่มต้นเวลาที่จะเอาปู่คือจะขึ้นหิ้งใส่กระเป๋า หรือระลึกถึงท่าน ตั้งนะโม3จบนะคะ เหมือนเมื่อสักครู่แล้วก็ต่อด้วยบทสวดเลยเนาะอิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพัทภูริโตเวสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ พอสวดจบขอเลยค่ะ และบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะเราท่อนยะมะราชาโนเนี่ยบางท่านจะอ่านเป็นนะเป็นยมมะราชาโนก็ได้เหมือนกัน เคล็ดลับนี้คือสวดนะโมท่องบทสวดจะ1จบ3จบ9จบได้หมดแล้วก็ขอค่ะ สิ่งที่จะให้บูชาเพิ่มเติมวันนี้นี่นะคะมีเพียง100ชุดอันนี้เอาไปใส่กระเป๋าสตางค์หรือเอาไปใส่ หลังเคสโทรศัพท์ได้แล้วก็สำหรับท่านที่ เสี่ยงโชคชอบเสี่ยงก็มีธูปให้นะคะเซตนี้และหนึ่งสิ่งของเล่นใหม่เพิ่งได้มาเลยเฮ้ย เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวจะขูดให้ดูนะคะว่าเลขอะไร อันนี้ก็เป็นนี่นะคะ <laughs> แบบ คือเห็นแล้วแบบว่า อยากเอามาให้ลูกค้าเลย มาค่ะอุ้ยขนลุก เดี๋ยวขูด <laughs> เห็นเลขแล้วปะ มันต้องขูดกับพื้นอะเนาะ ว้ายเลข <laughs> อุ้ยแต่เราใบ30 <laughs> ซื้อไม่ทันแน่เลยอ่ะนี่ เห็นไหมคะทุกคนมีเลขค่ะมีเลข3ตัวกับ2ตัวข้างบนนะคะถ้าขูดแล้วก็ยังไงก็มีรูปปู่อะค่ะก็ยังเก็บเอาไว้ในเคสโทรศัพท์หรือจะเอาใส่กระเป๋าสตางค์ก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับลูกค้าไม่อีฟเนาะลูกค้า VIP ทุกท่านนะถ้าลูกค้าสนใจเซตนี้นะคะอย่างที่มีบอก คือจะได้แบบนี้เลยเนี่ยค่ะ แต่เลขต้องเอาไปขูดเองนะไม่ได้ขูดไปให้นะจ๊ะเอาไปขูดเองไปลุ้น เนาะสำหรับคนที่ชอบแบบลุ้นแล้วก็อยากให้ปู่ช่วยนะคะจะเซตแบบนี้นะคะตอนนี้จัดโปรอยู่ที่สำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจ100สิทธิ์100ท่านแรกเท่านั้นนะคะ249ค่ะ CF ได้เลยค่ะและก็พร้อมส่งทันทีนะคะมีแค่100ชุดนะคะหมดแล้วหมดเลยจ้าเอามาเป็นแบบอันนี้คือซื้อเอามาไว้เสี่ยงโชคสำหรับตัวเอง <laughs> แล้วก็แบ่งให้ลูกค้า100ค่ะ100ชุด100เซตเท่านั้นได้ไปแบบนี้เลย เพราะว่าล่าสุดนี้แม่อีฟก็เพิ่งไปแก้บนมานะคะดอกกุหลาบ200ดอก ไปแก้บนกับปู่มาเนาะถ้าท่านใดจะ CF เลยนะคะ249ค่ะ249นะคะส่งพร้อมกันได้อันนี้วันพฤหัสศุกร์ส่งออกพร้อมกันในวันจันทร์นะจ๊ะ วันจันทร์พร้อมส่งออกไปหมดทุกคนเลยเนาะ CF ได้เลยค่ะ249ค่ะ นี่ได้เลขด้วยทุกท่านจะได้ใบจริงเนาะใบจริงที่ นี่แบบนี้ นี่ค่ะพอขูดเลขเราก็ได้แบบนี้เลยโอ้ย CF กันไปเลยจ้า แนะนำวิธีแล้วเนาะปู่ชอบดอกกุหลาบแล้วก็สีแดงก็ ถ้าจะแก้บนหรือจะบูชาก็เอาดอกกุหลาบ9ดอก ได้ค่ะนะคะCF ได้เลยค่ะ